บูระพารัสมิง พระพุทธคุณัง บูระพารัสมิง พระธัมเมตัง บูระพารัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภะยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธะนัง สัพพะลาภัง ภะวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อาคเนรัสมิง พระพุทธคุณัง อาคเนรัสมิง พระธัมเมตัง อาคเนรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภะยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ทักษิณรัสมิง พระพุทธคุณัง ทักษิณรัสมิง พระธัมเมตัง ทักษิณรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภะยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ หรดีรัสมิง พระพุทธคุณัง หรดีรัสมิง พระธัมเมตัง หรดีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภะยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัจจิมรัสมิง พระธัมเมตัง ปัจจิมรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภะยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ พายัพรัสมิง พระพุทธคุณังพายัพรัสมิง พระธัมเมตังพายัพรัสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัญชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อุดรรัสมิง พระพุทธคุณังอุดรรัสมิง พระธัมเมตังอุดรรัสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัญชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อิสานรัสมิง พระพุทธคุณังอิสานรัสมิง พระธัมเมตังอิสานรัสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัญชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อากาศรัสมิง พระพุทธคุณังอากาศรัสมิง พระธัมเมตังอากาศรัสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัญชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปฐวีรัสมิง พระพุทธคุณัง ปฐวีรัสมิง พระธัมเมตัง ปฐวีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะภะยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ